สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark ปุงกับแดนพาลูกๆมาที่บ้านสวนกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณหกโมงครึ่งตอนเช้าค่ะ ปุงก็เลยเดินออกมาจากบ้านสวนของเราแล้วพาเพื่อนๆมาดูทะเลยามเช้าๆคนเดียวค่ะ เขาจะเอาก้อนหินมาวางไว้เต็มเลยแถวเนี้ย เพราะว่าเวลาคลื่นทะเลมาแรงๆอะน้ำจะขึ้นไปบนถนนตรงนู้น ที่รถวิ่งใกล้ๆแถวที่บ้านสวนอยู่ แต่บ้านของเราจะอยู่สูงจากระดับน้ำขึ้นไป คนที่อยู่ลงมานะเคยโดนน้ำท่วมนะ อากาศดีมากเลย เออพระอาทิตย์ อู้ยน้ำทะเลใส ไม่ค่อยเย็นมากเท่าไหร่นะเนี่ย อืมก้อนหินมีแต่อันสวยๆ ถ้าพาคินมานะเขาจะมาเล่นทะเลอะเอาก้อนหินขว้างลงน้ำทะเล หญ้าที่น้ำทะเลพัดขึ้นมาแบบเนี้ย มีคนเดนมาร์กบอกว่าเป็นปุ๋ยอย่างดีค่ะ ปุงก็ไม่ได้มาเก็บเอาไปใส่ต้นผลไม้สักทีนึง ตอนนี้ปุงขึ้นมาจากทะเลแล้วค่ะ เดินมาข้างหลังบ้าน ต้นไม้ร่มรื่นมาก รั้วบ้านเขา แต่ก่อนนี้ต้นไม้ขึ้นมายังเห็นมองลอดไปตามเห็นบ้านเขาได้ ตอนนี้ใบอันนี้ขึ้นมาเขียวปกคลุมเต็มไปหมดแล้ว สวยมากเลย ไอ้ คนเขามาเดินตอนเช้าถือกาแฟมากินด้วย แล้วก็มีหมามาตัวหนึ่ง เมื่อกี้ผมก็เดินผ่านผู้หญิงคนหนึ่งเขาวิ่งตอนเช้า วิ่งรอบๆเนี่ยไม่มีใครมารบกวน ดอกไม้หล่นไปหมดละ เหลือแต่ก้านเขา ด้านหลังนี่ก็จะเป็นทุ่งนา ตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวไปหมดแล้ว มีดอกไม้มาขึ้นตรงนี้หย่อมหนึ่ง บ้านอยู่กลางทุ่งนา เจ้าของสวนแถวนี้นะ โอ้เสียงนกร้องดังมาก เดินผ่านต้นลูกพลัม โอ้น้องเขาเพื่อนๆ อยู่ข้างบนนะ สีเหลืองเต็มเลย ตามพื้นดินนั้นหล่นลงมาเต็มเลย เก็บเอาไปกวนอบแห้งอร่อยมาก ออกมานอกเมืองแล้วก็ต้องสูดอากาศให้เต็มปอด ปุงอยากจะย้ายมาอยู่บ้านสวนนะ บอกกับแดน ยังไม่มีโอกาสง่ายๆหรอกค่ะเพื่อนๆ ที่เดนมาร์กเขาต้องทำงานจนถึงอายุ หกสิบเก้า ปีนั่นค่ะปลดเกษียณออกมาก็คงจะไม่ไหวแล้ว อายุมากแล้วเนาะเพื่อนๆ ดอกกุหลาบที่บ้านสวนของเราก็ยังมีอยู่เลย
สวัสดีตอนเช้าครับ
ตื่นได้แล้วครับ แสงแดดจ้าเลย เมื่อคืนนอนกันจนเที่ยงคืนนั่นน่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บแบล็คเบอร์รี่ไปกินกับอาหารเช้ากัน เดวิดเด็ดเลย นี่ค่ะ บางลูกก็หล่นลงมาเต็ม เรามาไม่ทันนะ สองอาทิตย์ละ ลูกก็ร่วงลงมาแห้งคาต้นก็มีไม่ได้มาเก็บ เดวิดถือชามให้ เมื่อเช้าเนี่ยคุณแม่เดินลงไปทะเลคนเดียวอะ
อ่ะ
อากาศสดชื่นมากเลย
เวลาอะไรคุณมาไปครับ
หกโมงครึ่ง
อืม
สุกคาต้น นี่ก็เยอะ นี่ก็มี <laughs> หล่น มาเลย
Ja, det skulle jeg ikke have gjort. Ah.
<laughs>
Sikker?
หล่นลงมาที สามลูกสี่ลูกเลย
Jeg kommer til ud af det.
ไปทำอาหารเช้ากันค่ะ แอปเปิลของเราล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ กรอบมากเลย ข้างในเขาจะเป็นสีชมพูนะ เอาแค่สามลูกก่อน ไม่พอเดี๋ยวค่อยมาสับเอาใหม่ อันนี้จะเป็นอาหารเช้าของพวกเราค่ะเพื่อนๆ มีขนมปังอันนี้ปรุงอบไปนานหน่อยเลยไหม้นิดหน่อย แล้วก็มีไข่ทอดใส่มะเขือเทศ นี่ก็ผลไม้ที่เราเพิ่งไปเก็บมาจากสวนเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะ มาทานอาหารมื้อเช้าที่บ้านสวนของเราด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ใส่ชีสลงไปด้วย อาหารฝรั่งตอนเช้าอร่อยไหมแดน
Nej.
<laughs> หล่นหมดเลยแหละ
Ja, det går i stykker her. Så.
แดนน่ะกินง่ายเพื่อนๆ แอปเปิลของเราค่ะเพื่อนๆ
อืมกรอบครับ
อื
Og ja, ja.
ม กรอบทั้งหวานทั้งหอม
กรอบมาก
อืม
Var det?
ผลไม้จากสวนของเราสดๆเลย <laughs>
อืม
ครับ เดวิดจับลูกงอมๆให้กินหวาน
อืม
ผมช่วยล้างชามคุณมาครับผมฟังเพลงไทยด้วยครับ
นาตาลีนั่งวาดรูปค่ะ เขาเป็นคนชอบวาดรูปมากๆ แดนกับเดวิดช่วยกันเอาหญ้าออก ปูอิฐไว้ก็เต็มขึ้นดีจังตามซอกอิฐ เดวิดมาเข้าสวนใส่ชุดขาวมาเลย เสื้อผ้าเขาไปซักหมด มีแต่เสื้อสีขาว ใส่ลงไปเยอะๆ หญ้า เดี๋ยวไปหน้าผลไม้ของเราก็จะได้งามๆ แมลงปอก็มีด้วยนะ ยิบยิบเอาไป
ร้อนมากเลย
อืม เอาไปเก็บไว้ในบ้านเอาไป
ครับคุณมา
ยิ่งตัดก็ยิ่งแตก แดนมาตัดเป็นรอบที่สามแล้ว อันนี้ตัดลงมาสั้นเลยนะ กรรไกรมันหนีบออกแบบนี้เลย อืม
Det der?
โอ้ ตัดง่ายนะเนี่ย กรรไกรใหม่ เห็นแดนตัดปุงก็อยากช่วยค่ะ ใหญ่มากเลยแดน
ทำงาน
อืม
มากมาก
อืม
เอ้
เย
ย่ ดีมากมาก ฮ่า
อืม อืม ตัดกิ่งใหญ่ๆนี้ออกแล้วข้างๆเนี่ยเดี๋ยวให้แดนมาเลาะอีกทีนึงค่ะ ทางด้านหลังบ้านสวนของเราเนี่ย ปุงปลูกองุ่นไว้สามต้นค่ะ อันนี้จะเป็นต้นพันธุ์ไร้เมล็ด ปลูกมาสามปีแล้ว ยังไม่เห็นออกดอกเลย ต้นเขาน่ะจะอยู่ใกล้ๆต้นพลัมค่ะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งค่ะ องุ่นไร้เมล็ด อันนี้ต้นใหญ่ ต้นที่ลุงฝรั่งให้มานะ ตอนนี้เขาเอนลงมาทับแท้งน้ำเราหมดเลย เดี๋ยวปุงอ่ะจะจับขึ้นไปข้างบนนะ แล้วก็ไปมัดไว้ข้างบน ทำให้เขาดูเป็นระเบียบเรียบร้อย เดี๋ยวปุงจะตัดองุ่นออกก่อนแล้วค่อยเอากิ่งขึ้นไปไว้ข้างบน ปีที่แล้วดกมาก องุ่นนี้เราต้องทำค้างให้เขา เขาเรียกอะไรนะ ที่เป็นหนวดหนวดนะคะ เขาก็ไต่ไปเกาะนู่นเกาะนี่ นี่ค่ะ
มาสองมือ
เดวิดชิมนะ
เออครับ
รับดีๆนะ
ครับคุณแม่
อุ๊บ อ้าว <laughs> สุดยอด เดวิดเดวิดช่วยฝาเลยลูก
เนาะ เออ
จับดีๆสองมือค่ะ
แล้วสวัสดีครับ
เนี่ยกิ่งเยอะมาก บายบาย
เย
ก็ซ้ำอาไปเลย
้
ได้เวลาเก็บแล้วค่ะ
De elsker det.
ว้าว โอ้โห
Hold da op.
อืม
Så hurtigt. Og se farmanden.
เก็บสนุกกันเลย
Åh,
ค่ะ ลูกใหญ่มากเลย
det går hurtigt.
มาเก็บแอปเปิลด้วยกันค่ะเพื่อนๆ แอปเปิลสวนของเรา
โอ้
ลูกนี้ใหญ่มาก
Hvordan kommer de her bænke på?
นี่เก็บลงมาอย่างนี้เลยว้ายหล่นใส่ตะกร้าลงไปแล้ว กินไม่ทันนะเพื่อนๆเนี่ย ต้องเอาไปแจกเขา โอ้เด็ดลูกหล่นมาไม่รู้กี่ลูกเลย นี่อยู่ติดกับพื้นเลย แมลงวันทองอะเจาะเพื่อน นี่ ลูกใหญ่มาก
อืม
อือหล่นเดี๋ยวค่อยเก็บเอา ได้เวลาเก็บเขาแล้วค่ะ นี่แดน แดนหอบออกมาทีละหอบ อ๋อเดวิดตัวสูงสูงอะเด็ดเลยลูก อ๋อ
โอเค Der er mange ørnekvister.
โอ้
Jeg må til at irritere dig nu. Hvad skal man gøre med?
ไม่อยู่ในนั้นหรอกไม่ตายลูก
Men den er ikke død, den er levende. Hvad, hvad skal jeg gøre ved den?
อืม
Bare
อืมเอาแดน โอ้โหแดนเอามาทีเป็นสิบเปิ้ลพันเนี้ยแค่เราเดินมาใกล้ๆก็ได้กลิ่นหอมแล้วค่ะ
Nå, nu går jeg over på den anden side.
ดูกิ่งนี้เอาถึงนะเดวิด ลูกใหญ่มากเลยเนี่ยว้ายหล่นแล้ว อืม อืม
รถเป็นมาแล้วคุณแม่
มามามาเร็วๆเล่นเป็นเด็กเลยเพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บมะเขือเทศในเรือนกระจกเรือนเล็กกันค่ะแต่ปุงจะให้เพื่อนๆดูก่อน ว่ามีเยอะไหม ให้เพื่อนๆดูที่ทั่วๆกัน โอ้เดวิดลูกนี้แตกแล้วลูก อืม
อ๋อเสียเสียดายมากเลย
นี่ นี่ยาวเหมือนมะละกอเลยนี่
ครับ
อืมข้างในนั่นเอาเด็ดเอาลูกแดงมากเลย
อีอ่ะ
อืมนี่เก็บไปได้แล้วเลยเหลืองๆอะ
ครับ ขอบคุณครับคุณพ่อ เอานี้เสียไหม
ลูกเหลืองเก็บไปเลยเดี๋ยวเรา เอาไปเลยลูกเดี๋ยวไปเก็บไว้มันจะสุกเอง
ครับ
เออ
เดลีน่าหัวใจคุณแม่
มันหัวใจเหรอ
อ๋อมัว
เนี่ย
อืม
<laughs> ใส่ปาก อร่อยอร่อยหวานไหม
อร่อยหวาน อืมหวานมาก
อืมเดี๋ยวเด็ดไปกิน ไป
Mor skal vi se de her orange?
จ้าสีเหลืองเก็บเลย
เอาไหมเอา
เอาเลยสุกแล้ว
อืม
ครั้งที่แล้วคุณแม่มาเก็บกับนาตาลีก็สุกแล้วลูก
ครับ
อากาศเริ่มร้อนๆหน่อยๆแล้วปุงก็ปิดเรือนกระจกไว้เกือบจะมิดเลยเปิดไว้นิดหน่อย แดงมากเลย นี่ค่ะเหมือนมะละกอเลยอะ เนี่ยพันธุ์เนี้ยปุงจะเก็บไว้ เก็บไว้ทำพันธุ์นะเนื้อเขาแน่น
De
เก็บมะเขือเทศด้วยกันค่ะเพื่อนๆเป็นไร
Mor, prøv at se. En til. Med, med สีเหลืองคุณแม่
อืม
Ogสีเขียว
สีเหลืองกับสีเขียว สีเหลืองแดน นี่
Jeg har fundet en stor en.
หล่นไปนู่นเหรอโอ้สีม่วงลูกเด็ดค่ะโอ้
Er så hurtigt som muligt. Det her er meget lidt arbejde.
อื
Mm.
ม เดินชิม
Mm. Mm. Ja.
หวานนะ
Mm.
อืม
Mm.
โอ้ใช่ลูกไร้มัน
มาชิมด้วยกันค่ะ
Mm. De falder ned i tobakken nu.
เย้
อืมหวานเจี๊ยบอ่ะ เหมือนผลไม้เลยไม่เหมือนผัก กรอบเนาะ สีนี้ก็อร่อย
โอ้นี่ตัวใหญ่มากเลย
เดวิดชิมเนี่ยเดวิดยังไม่เคยชิมมันลูกแบบเนี้ย
นี่
นะครับ
เหมือนกัน
หวานเหมือนกัน
อืมหวานเหมือนกัน เออมะเขือเทศนี่ฟ้าไปดูกันใช่ไหม
อืม ครับ อืม อืม
อร่อยนะ
อร่อยมากค่ะ
อืม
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 เดวิดเอาลูกใหญ่มาใส่รวมกันนะไหนดูฝาดิ โอ้โห ในตะกร้านี้ด้วย อืม ไปต่อ อันนี้วางไว้ก่อน เดี๋ยวเข้าไปเก็บมะเขือเทศในเรือนกระจกเรือนใหญ่กันค่ะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวปรุงให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ว่ามะเขือเทศของเราในเรือนกระจกเรือนใหญ่มีเยอะขนาดไหน อันนี้เป็นพวงที่หัก ที่ปรุงมาเก็บครั้งที่แล้วปรุงเอาเชือกมัดเขาไว้ เขาสุกให้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยแดงเต็มเลย มีเยอะอยู่นะ
Og det muligt for overlevet for mor.
ข้างบน ข้างล่าง
Jeg må
Det tager det.
ชมสวนมะเขือเทศในเรือนกระจกของเราเพลินๆค่ะ
Og så dernede, hvor du blev ud, der var det også
เฮ้ลูกใหญ่ มาก
også det
มาดูพวงนี้มีหลายลูกเลย มาคราวนี้แดงเยอะเลย นี่ก็ เกือบสิบลูกอะ่ะ นี่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ตรงแถวกลาง ลูกใหญ่มาก
Nu holder op stilken, du.
อ่ะ นี่
อืม
<laughs> โอ้ยมันหนักมากเลย
อืม แค่สองลูกก็หนักแล้วเหรอนี่
ครับ
เอ้ยเดวิดเก็บเพลินเลยวันเนี้ย
<laughs>
อืม
อืม
เดวิดคานเข้ามาแล้วค่ะ
Der var stor.
โอ้เดนข้างในนู่นเดน
Ja, jeg har set den. Der er også nogle andre, der skulle til at tage dem. Kom her, du.
Nej.
ระวังไม่พัง
เดวิดหนักแล้วมั้งตะกร้า
ไม่หนักเลย Vi stjæler på vores eget hus.
อ้าว เดี๋ยวค่อยเด็ดลูกเดี๋ยวมันจะลูกเขียวมันจะหล่นไม่เป็นไรเก็บได้เลย
ครับ
เอาไปทำซอสมะเขือเทศอย่างดีเลยนะเนี่ย เนื้อเยอะมากเลย แดนเขาบอกอยากให้ปรุงปลูก ให้มีเนื้อเยอะๆเขาจะไปทำ ซอส
Vi er i, vi går i butik.
สปาเกตตี้
Vi er i grøntsagsbutikken nu. Ja.
อันนี้ลูกใหญ่ เดวิดบอกให้ปรุงเก็บต้องเก็บพันไว้อีก นี่ค่ะ นี่ดูหน้าเท่าหน้าไหม
อันนี้
อวบๆเลยเดวิด เด็ดกันเลย อ๋อพันเนี้ย
ว้าว
นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากเลย ถ้าเราไม่มาอีกอาทิตย์หนึ่งถ้าเป็นสามอาทิตย์นะ เสียเลยนะคะเพื่อนๆ อืม อืม
Er natur, du?
เนี่ยชัวร์
Er natur?
นี่ค่ะ พวงนี้สุกหมดทั้งพวงเลยค่ะ
Den her så.
อืม เยอะมากเลยเพื่อนๆ
มาเก็บมะเขือเทศด้วยกันครับ
ปรุงนั่งยองๆเก็บเลยนะ
ไม่รู้
โอ้วันนี้มีสี่ลูกเลยเหรอ
อืม
อ่ะ ใช่ลูก ต้นเตี้ยมากเลยอะ ลูกดกจริงๆ ปลูกกันเลยค่ะเพื่อนๆที่เมืองไทยเราอะอากาศดีมาก ปลูกได้กินทั้งปี ที่นี่ปรุงมีโอกาสได้ปีละครั้งเดียวเอง อาหารสำคัญที่สุด
Ja. Mm. Mm.
เก็บไปกินไป หวานเนอะหวานมากอ่ะ
Mm.
เอามาอืมอ่ะ
อืม ใส่ไป
ดีไหม
ได้ได้ใส่ได้ลูก อืม ชอบกินมะเขือเทศลูกเล็กๆแบบนี้ก็เลยปลูกหลายสายพันธุ์เลย
เล็ก
สีเหลือง เพาะพันธุ์เองเพื่อนๆ เวลาเราซื้อมากินอะไรอร่อยๆเราก็เก็บไว้ โอ้โห
Wow.
พันธุ์นี้สีเหลืองลูกใหญ่มากเลย
Mm.
พนักงานเก็บมะเขือเทศของเรา <laughs> รั้วของเราก็สั้นลงแล้ว แดนกับลุงช่วยกันตัด วันนี้ก็อยู่ได้อีกนานเลยแหละ ได้กิ่งไม้เพียบเลยอะ ปุ๋ยชั้นดี ยาวไปนู่นเลย พวกเราจะเก็บแอปเปิลออกให้หมด แล้วก็มาเก็บข้างล่างด้วย แล้วก็ที่เหลือก็เอาแอปเปิลไว้อย่างนั้นแหละค่ะ แล้วก็เอากิ่งไม้ของที่ตัดเมื่อกี้เนี่ย
ๆอ่ะ อ่ะ go
มาใส่ทับไว้
Undskyld.
Ja, gut.
อืม
Ja, okay.
นาตาลีเขาเข้าไปนอนได้พักใหญ่เขาออกมาช่วยได้ เออแดนโยนมาเลย เดี๋ยวเข้ามาแล้วก็มาเท้าเหยียบเหยียบเอา
Andet sted.
ไวมากเลย
Prøv at รอก่อนนะคะรอก่อน
อืม
Yes.
Ja. Ja, det finder du ud af.
Bye.
Sådan.
เดี๋ยวปุงจะให้เพื่อนๆดูผลผลิตในวันนี้ค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศลูกเล็กที่เราเก็บได้ นี่ลูกใหญ่ค่ะ ปีนี้ได้กินองุ่นแค่นี้ค่ะ แอปเปิลของเราเก็บได้เยอะมากเลย อันนี้เป็นกระถางใหญ่ค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งตะกร้า อันนี้ตะกร้าใหญ่มาก เต็มพูนเลย อันนี้ก็อีกตะกร้าหนึ่ง นี่ก็ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแอปเปิลที่มีผิวเสียแล้วค่ะ ช่วยกันขนขึ้นรถแล้วค่ะ <laughs> เดวิดเลื่อนเอากะละมังเลื่อนไปเลย
Der måske skal maden der.
หนักมากเลยตะกร้านี้ วันนี้กิจกรรมที่บ้านสวนของเราก็เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ พวกเราหวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขและมีความเพลิดเพลินในการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย